อวดกันได้อะนะจะต้องทำอย่างไรก็คงต้องคุยกับทางคุณส่งนะคะคุณส่งเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ที่จะสามารถถ่ายทอดการถ่ายภาพในแนวนี้ออกมาได้
ครับ ครับ
ขอคำแนะนำด้วยค่ะแบบนี้
อ๋อ
ขออนุญาตเรียกพี่นะ
ได้ ได้ครับได้
พี่ก็ ถ่ายยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรคือคือสิ่งที่เราควรจะทำในกรณีที่เราต้องถ่ายภาพชุมชน
ถ่ายภาพชุมชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวอ่าเริ่มต้นเลยเนี่ยทางโครงการนี้จะให้ให้น้องๆใช้กล้องโลโมนะครับก็คือรุ่นนี้คือรุ่นโฮกาคือตัวเนี้ย
ค่ะ
อ่าเหมาะกับการถ่ายภาพชุมชนยังไงก็คือ
ทำไมเรียกกล้องโลโม่ล่ะ
คือโลโมเนี่ยจริงๆแล้วเป็น
เป็นชื่อยี่ห้อหรือเป็นชื่อประเภท
อ่า จริงๆแล้วมันเริ่มต้นจาก <coughs> เป็นชื่อของกล้องเลยครับเนี่ยจะเขียนว่าโลโมนะครับ
อ๋อค่ะ
คือกล้องตัวเนี้ย
ช้าๆค่ะให้กล้องเขาจับภาพได้ทันนิดนึง
ครับ
นะคะนี่คือกล้องโลโม่
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้คือต้นกำเนิด
เนี่ยนะคะเห็นชื่อโลโม่ในในภาพค่ะ
นะครับ คือต้นกำเนิดของของมันเนี่ยจะเริ่มมาจากเจ้าตัวนี้แหละ
อ๋อค่ะ
จากประเทศรัสเซียนะครับก็คือ
เป็นของรัสเซียเลยเหรอ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คืออายุก็คือจะแก่กว่าน้องๆทุกคนแหละอันนี้ก็เกือบสามสิบปีนะครับ
ค่ะค่ะเด็กกว่าพี่
ก็คือ
<laughs> ค่ะ
<laughs> คุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือ อ่าชิ้นเลนส์ของเขาเนี่ยจะให้สีของภาพที่สดใส กว่ากล้องทั่วไป
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องประเภทนี้จึงเหมาะกับเด็กๆในการเอามาใช้ถ่าย
ฟิล์มใช่ไหมคะอันนี้ใช้ฟิล์ม
ใช่เป็นกล้องฟิล์มครับ
กล้องฟิล์มสามสิบห้ามมเหรอ
อ่ามีทั้งสามสิบห้าและหนึ่งสองศูนย์
คือกล้องตัวนี้คือสามสิบห้าใช่ไหมคะ
ใช่ตัวนี้สามสิบห้าแต่ที่น้องๆใช้หนึ่งสองศูนย์
ตัวนี้หนึ่งสองศูนย์โอ้โหฟิล์มหนึ่งสองศูนย์นี่หาซื้อยากนะ
ใช่ อ่าถ้าถ้าเกิดตอนนี้เริ่มนิยมก็จะหาซื้อง่ายขึ้น
อ๋อค่ะ
นะครับ
นี่เริ่มนิยมขึ้นมาแล้วเหรอคะ
เริ่มนิยมขึ้นมาสักสองปีได้แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ต้องก็ต้องบอกว่านี่คือการการได้ประสบการณ์การถ่ายกล้องฟิล์มนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระแสกล้องดิจิตอลเนี่ยเข้ามาแรง
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
นะคะน้องๆส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกล้องดิจิตอลกันมากกว่า
ใช่ใช่
ค่ะอ่ะเชิญต่อ
ครับ
แล้วต้องอะไรอีก
ในการถ่ายภาพชุมชนนะครับก็คือสิ่งที่ที่อยากจะแนะนำน้องๆ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าเราถ่ายวิถีชีวิตใช่ไหมครับสิ่งที่เราต้องถ่ายก็คือกิจกรรม กิจกรรมต่างๆของคนในชุมชน
อืม
นะครับก็คือตรงเนี้ยถ้าเราถ่ายมาได้เนี่ยมันก็จะทำให้ภาพเนี่ยเกิด สื่อความหมายได้อย่างชัดเจนว่าในชุมชนนั้นเนี่ยเขาทำอะไรกัน
ค่ะ
นะครับอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างของของน้องนะครับ
นี่ฝีมือผลงานของน้อง
ใช่คือ
น้องหมี
ครับ
ค่ะ
คือตอนที่ผมไปเป็นวิทยากรให้วันแรกเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวชูภาพนิ่งๆเลยนะคะอันได้ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะ
วันแรกเนี่ยก็เห็นน้องๆเนี่ยเด็กๆทั้งนั้นเลย
อันนิ่งๆเลยค่ะ ค่ะ
เด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยเอ่อเห็นพอเห็นภาพที่ถ่ายผลงานออกมานี่ก็ก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าเด็กๆนี่จะคุ้นเคยกับดิจิตอลมากกว่า
ค่ะ ใช่
นะครับแล้วพอมาใช้กล้องฟิล์มแล้ว
เพราะว่าถ่ายภาพดิจิทัลถ่ายปุ๊บเห็นภาพปั๊บ
ใช่ครับ
ถ่ายกล้องฟิล์มนี้ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นครับ
ต้องล้าง
ต้องล้างออกมาก่อน
ค่ะ
นะครับอย่างภาพนี้เนี่ยก็คือ อ่าน้องเขาสามารถถ่ายภาพกิจกรรมนะครับของคนในชุมชนก็คือ
ค่ะ
เป็นอาชีพนะครับของคนแถวนั้นก็คือเป็นเป็นอาชีพในการขับรถสามล้อซึ่งตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็สะท้อนถึงความเป็นไทยด้วยเพราะว่ารถสามล้อเนี่ยก็คือมีมีในประเทศไทยของเราเป็นเอกลักษณ์ของเราด้วย
อืม ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องน้องหมีถือภาพนี้เดี๋ยวถามนะคะถือนิ่งๆนะลูกนะถือนิ่งๆนะคะเอ่อ น้องหมีเนี่ย ชื่นชอบอะไรกับภาพนี้ ความประทับใจ
เป็น เอกลักษณ์ของไทย
เอกลักษณ์ของไทยอ๋อนี่คือเขาต้องการจะบอกว่ารถตุ๊กๆใช่ไหม
อืม ใช่
ที่ที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทย
อือฮึ
แล้วก็นี่ก็คือภาพตึกแถวย่านไหนเนี่ยท่าเตียนแล้วป่ะ
ท่าเตียนครับ
ท่าเตียนนี่เองนี่คือสถานที่ที่ที่หนูเลือกไปถ่ายใช่ไหม
อืม
ใช่
ค่ะหลังจากเดินแรกไอ้วันแรกวันแรกนี่ได้ไป survey มาโดยรอบแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
นะคะงั้นถามน้องพิมพ์บ้างนะ
ได้ครับ
อ่าถามน้องพิมพ์บ้างภาพอะไรคะสำหรับน้องพิมพ์ถือเองถือนิ่งๆนะลูกค่ะ
ภาพวิถีชีวิตของ คนแถวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
นี่ไปถ่ายที่ไหนคะ
ที่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เอ่อท่าไหน
ท่าเตียนค่ะ
อ๋อท่าเตียนนี่เองนะคะ เอ่อนี่คือท่าเตียนนี่เป็นแหล่งที่ผู้คนเขามาส่งสินค้า
อืม
แล้วก็เป็นพูดง่ายๆคือขายส่ง
ครับ
นะคะนั่นก็คือชีวิตซึ่งเอ๊ะน้องเป็นคนย่านไหนเนี่ยน้องพิมพ์เป็นคนแถบไหน
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีก็อยู่ริมน้ำเหมือนกันหรือว่าไม่ได้ใกล้
ก็ ก็ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ
อ่ะ ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะนานๆได้มีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดวิถีริมน้ำกันสักทีหนึ่งนะคะ แล้วความประทับใจของภาพนี้คือ
คือภาพนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวประมงค่ะ
อ่าฮะของฉันนี่เก็บเก็บแห
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะนี่คือภาพเหตุการณ์ชุมชน
ใช่ครับ
ชีวิตประจำวันของชุมชนท่าเตียน
ใช่ใช่
นะคะแล้วเราก็อาจจะพบเหตุการณ์เออไม่ใช่ภาพพบภาพชีวิตแบบนี้ได้กับชุมชนริมน้ำทั่วๆไป
ครับ
นะคะแล้วก็ ทั้งสองคนนี้ถ่ายภาพกันมาเยอะไหมคะ
ก็เยอะค่ะ
คนละคนละเยอะเยอะเลยใช่ไหมงั้นเรามาคุยกันต่อเรื่องการถ่ายภาพกับคุณส่งนะคะเห็นหยิบกล้องมาหลายรุ่นเพิ่งพูดถึงไปอยู่แค่โลโม่
ครับ